ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ตะกี้ผมลงมาจากสะพานพุทธนะครับ ข้ามมาจากฝั่งพระนครนะ มาฝั่งธนบุรีนะครับ มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่นะ เป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ สายสีม่วงนะครับ เป็นการก่อสร้าง ใต้ดินนะครับสถานีใต้ดินนะครับ สายสีม่วงนี่เขาก็มีทั้ง ใต้ดินแล้วก็บนดินนะ บนดินนี่จะไปอยู่ที่นู่นนะครับถนนสุขสวัสดิ์เป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่ดาวคะนองเข้ามานี่ก็ วิ่งใต้ดินนะครับ ถนนก็จะ แคบหน่อยนะครับรถก็จะเยอะ รถติดด้วยนะครับ สี่แยกบ้านแขกนะครับข้างหน้า ตัดกับถนนอิสรภาพนะ เลี้ยวซ้ายไป ลาดย่านะครับเลี้ยวขวาไป ศิริราชนะครับโพสามต้นพรานนก ตรงมาทางนี้ก็จะเข้าวงเวียนใหญ่ นี่ครับข้างหน้านี่ก็เป็นวงเวียนใหญ่ บรรยากาศของวันจันทร์นะครับ ครับก็ดูบรรยากาศแถววงเวียนใหญ่นะครับ จากสี่แยกบ้านแขกนะครับเป็นฝั่งขาออกนะ จากฝั่งพระนครนะครับข้ามมา ตอนนี้ก็อยู่วงเวียนใหญ่นะครับ ถ้าเราเลี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดย่านะ เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าภาพมัน ย้อนแสงนะครับ ตลาดวงเวียนใหญ่นะครับตรงนี้มีขายผ้าขาย ขายลูกน้ำนะครับอาหารปลา ขายปลาตู้นะ ด้านซ้ายก็จะเป็นเมอรี่คิงเก่านะครับ มาทางนี้นี่จะเป็นถนน สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ฝั่งขาออกเหมือนกันนะครับจะมุ่งหน้าไปทางดาวคะนอง ฝั่งขวานี่จะเป็น ตึกคาเท่เก่านะเมื่อก่อนนี่เป็น โรงหนังนะครับโรงหนังคาเท่ตรงนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นตลาดเจริญรัตน์ตลาดวงเวียนใหญ่ ตลาดเสสะเวชนะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานลอยนะครับ ฝั่งทางขวาก็จะเป็น สถานีรถไฟนะเป็นการก่อสร้างนะครับ สถานีใต้ดินนะสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง นี่คือการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ ใต้ดินนะครับ ของจริงนะครับ สร้างแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับสำหรับประเทศไทย สร้างมาหลายสายแล้วนะ ทั้งใต้ดินแล้วก็บนดินนะ มีกันแบบครบเลยนะครับ กรุงเทพชานเมืองนะครับมีสายสีแดงเข้มแดงอ่อน นะ สายสีเขียวเข้มอย่างนี้นะครับ สายสีชมพูสีเหลืองสีส้มนะครับ เชื่อมต่อกรุงเทพ ชานเมืองนะ อันนี้จะเป็นแยกตากสินนะครับนี่ มอไซค์ที่วิ่งมานี่มาจากถนนกรุงธนบุรีครับจะเข้าวงเวียนใหญ่ ข้างบนก็จะเป็น สะพานข้ามแยกแล้วก็เป็นทางรถไฟฟ้าด้วยนะ ยังไปไม่ได้นะครับยังมีรถทางฝั่งขวาอีกนะ มาจากถนนราชพฤกษ์นะครับตรงไป กรุงธนบุรีไปทางสาทรนะครับนี่ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะ จากบางหว่าไปทางสีลมนะ รถไฟฟ้าก็จะวิ่งสวนกันไปมาอย่างนี้นะครับ ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ขาออกนะภาพก็อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนขาเข้านี่ไม่ได้ถ่ายนะ มาถ่ายถ้าถ่ายตอนวิ่งขาเข้านี่ภาพจะไม่ย้อนแสงนะ จะชัดแจ๋วเลย ก็เบี่ยงไปมานะครับ ถนน ที่มีการก่อสร้างนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับก็ยังวิ่งได้อยู่ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับถนนในไทย แม้แต่ต่างจังหวัดนะครับถนนก็ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ถนนดีนะครับโครงสร้างพื้นฐานนี่ ครบครันเลยนะครับสำหรับประเทศไทย สมัยก่อนนี่สมัยตอนเป็นเด็กนะ ทางเข้าหมู่บ้านนะครับเป็นถนนดินแดงนะครับ ต้นไม้สองข้างทางนี่หน้าหน้าแล้งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แดงไปหมดเลยนะครับเหมือนกับ ออยู่ในประเทศสปป.ลาวตอนนี้นะครับ กำลังเป็นกระแสกันเลยนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับวันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ ชีวิตคนเมืองนะครับการใช้ชีวิตในเมือง อทำมาหากินนะครับทำงาน ตื่นขึ้นมาก็ต้องทำงานนะครับอยู่ในเมือง ไม่เหมือนอยู่บ้านนอกนะครับบ้านนอกนี่ เสร็จหน้านาแล้วก็ไม่มีอะไรนะ คนก็ต้องเข้ามาทำงานในเมืองอยู่ดีนะครับ บ้านนอกนี่เกือบจะเป็นเมืองร้างกันแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าประเทศไทยนี่เดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดคนก็เยอะนะ เขาไม่ค่อยเข้ามากรุงเทพกันแล้วนะครับเพราะว่าต่างจังหวัดเขาก็มีโรงงานมี งานให้ทำกันเยอะแยะเลยนะครับ มีแต่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศลาวนี่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทย ไม่ว่าจะเข้ามาในกรุงเทพหรือว่าเข้ามาในต่างจังหวัดนะครับก็เข้ามาทำงานกันทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกจังหวัดของประเทศไทยนี่มีแรงงานต่าง ชาตินะครับอยู่กัน ทุกจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ลอดแยกมหาสวัสดิ์นะ ข้ามมา ทางดาวคะนองนะครับ การหาเงินนะครับในบ้านเรานะครับมันหาได้ง่ายกว่านะครับ อย่างน้อยนะครับขั้นต่ำนี่วันละสามร้อยกว่าบาทเดือนหนึ่งก็ เกือบหมื่นแล้วนะ อย่างผมนี่ทำงานของตัวเองนะครับ เดือนหนึ่งนี่ผมก็ได้ช่วงนี้นะงานไม่ค่อยเยอะนะ ก็ได้เดือนละหกหมื่นนะครับหักทุกอย่างออกแล้วนะ เดือนละหกหมื่นเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ทำกับครอบครัวนะ ทำเอง ขายเองส่งเองนะครับ เพราะว่ามันค่าเงินมัน เงินมันเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับเงินกีบของลาวนะครับ เงินบาทมันแข็งนะครับเงินเงินกีบมันอ่อนนะครับ สมัยก่อนนี่หนึ่ง หนึ่งบาทนี้เท่ากับสองร้อยห้าสิบกีบนะ ตั้งแต่ที่เรา รู้จักนะครับ สมัยนี้นี่หนึ่งบาทเท่ากับหกร้อยกีบนะครับ ก็เลยทำให้ เขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยเยอะเลยนะครับ แม้แต่ข้าราชการนะครับเป็น พยาบาลเรียนจบวิชาชีพมานะครับก็มาทำงานที่ไทยนะได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทพร้อมที่พักเลยก็มีนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการที่ฝั่งลาวก็เงินเดือน ก็ สองพัน สามพัน บาทนะครับ มาทำที่ไทยนี่ได้ เป็นหมื่นเลยนะครับ ได้เยอะกว่ากันหลายเท่าเลย ภาพย้อนแสงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนสุขสวัสดิ์นะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับพูดคุยกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ